ฮัลโหลนะครับ สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับ Minecraft ถ้าคุณเห็นบนข้างบนนะ ว่าตอนนี้เรามีภาค Build 10 เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ดาวน์โหลดใน in description นะครับ แล้วเดี๋ยว ถ้าคุณอยากรู้ว่า Build 10 มีอะไรบ้าง โปรดติดตามชมวิดีโอ ต่อไปข้างหน้านี้ โอเคนะครับคุณโทโน่ HD นะครับ นี่คือ skin pack ใหม่นะครับ ถ้าคุณเลื่อนลงมาคุณก็จะเจอ เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมี skin pack เพิ่มเมื่อคุณอัปเดตไปเรื่อยๆ พอมีภาคใหม่ครับ นี่คือ skin City Folk นะครับ นี่คือเขาจะให้ท่า skin มาฟรีนะ แต่ว่าถ้าคุณอยากได้ skin นี้ คุณต้องจ่ายเงิน 32 บาททั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนช้าๆนะครับ โอเคนะส่วนภาคต่อไปนะมีเหมือนกันนะ 32 บาท แต่ว่าเขาจะให้ skin มาฟรี 5 skin เหมือนกันครับ นี่เจ้าไหมครับ นี่ครับ นี่คือ 0.11.0 Build 10 อัปเดตมาแค่นี้ครับ โอเคนะครับ ต้องตอบขอบคุณเขาด้วยครับ เขาได้รีวิวได้ไวมาก เดี๋ยวตอนนี้ก็จะไปเล่น Survival Games กันครับ เอาไหนดีอะคนมันน้อยกันเยอะยัง DM warning ลองไปดูฝั่งนู้นบ้างดีกว่าเผื่อมี นี่ว่ามีแค่ฝั่งเดียวฝั่งเดียว คุณ Thunder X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  คุณจะเลือกแมปไหน ผมจอยกับคุณ SD3 กันนะครับ โอเค ผมมาอยู่ในแมปนี้นะรู้สึกว่าแมปนี้ผมไม่เคยเล่นนะครับ จริงผมไม่เคยเล่น Survival Game ใน Minecraft PE นะ ผมเคยเล่นแต่ในคอม แล้วผมก็ตายคนแรกตลอดเราเล่นไม่ตลอดแต่ว่าตายบ่อย The Dark Knight 41 อยากรู้จริงๆ ใครคนไทยบ้างว่ามีแต่คนอังกฤษ อีก2 นาทีถึงจะสตาร์ทนะครับ ผมขอรอนะ คุณจะทำอะไรก่อนก็ได้แต่ว่าจะตัดเดียวผมขี้เกียจตัดต่อแต่ว่า ตัดสักหน่อยก็ได้ โอเคนะครับ อีกไม่กี่วินาทีนะครับว่าเกมจะเริ่มแล้วนะครับโอ้เกมจะเริ่มแล้วเหลือกี่นาทีผมจำไม่ได้น้อยกว่า 20 วินาทีแล้วครับที่ผมสร้าง5 4 3 2 1ผมชอบสั่งเสียงนั้นนะ เย้ 30 วิถ้าจะยังล่องหนอยู่เฮ้ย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 เอาไว้แค่นี้พอ แค่นี้พอละ survival ได้อยู่แล้วอย่างนี้อุ้ยเขาหนีเลยเหรอแอบตามเขาไปดีไหมเนี่ยเอาแยกดีกว่า ฮะอีก15 วินาทีเหรอเนี่ยทำไมมันเร็วจังเลย อยากรู้จริงๆมีใครตามผมอยู่ป่ะ อ๋อจะไม่มีนะ ได้ของมาระดับหนึ่งเลยเนี่ย ดูซิว่าในเต็นท์พวกนี้มี chest นั่นไงมี chest ผมชอบเสียงนั้นเลยนะ เหมือนเสียงลาวาทีว่าอะไร นี่ เดี๋ยวก็น่าจะดีขึ้น มี chestplate ทองโอเคแค่นั้นแหละครับที่ดีขึ้น โอเคเนี่ยแหละอย่างเงี้ยดีที่สุดแล้วที่ผมจะมีได้ คือของที่ดีที่สุดผมจะเรียงลำดับให้ หนักทองดีกว่าหนัง โซ่ดีกว่าทองเพราะทองมันแตกง่ายด้วย แล้ว โซ่เหล็กดีกว่าโซ่แล้วก็เพชรดีกว่าเหล็กแค่นั้นแหละครับ โอ้ย ผมกลัวจริงๆเพราะผมฆ่าคนไม่เก่งเลยใน Minecraft PE นะแต่ถ้า Minecraft PC ผมใช้เมาส์ผมก็เลยถนัด วิดีโอนี้จะไปประมาณสัก20 กว่านาทีนะ เฮ้ยผมกลัวจังมีใครมายังไม่เห็นนะแต่ผมอยากล่าแต่ว่า ผมยังรู้สึกเหมือนมีใครอยู่รอบๆผมเลยซึ่งผมไม่ชอบ ความรู้สึกนั้น โอ้ย เนี่ยครับสิ่งที่ผมเกลียดที่สุดกับการเล่น Survival Game นะครับ อย่าเพิ่งตาย yes โอ้โหของโคตรดีเลยครับ เฮ้ยแต่ผมก็ตายเอาอาหารมาให้ผมกินหน่อย นี่อะไรที่ดีกว่านี้แอปเปิ้ลก็ได้ โหของดีมากเลยครับเนี่ย ของ drop โคตรดีเลย โอ้ยแต่เกือบทำผมตายนะครับเนี่ย แค่นั้นแหละที่ดี โอเค chestplate ที่นี่ครับที่ดีสุดละ ผมพยายามหา crafting table ดีกว่าเพราะว่าผมว่าเราขุดบล็อกได้ปะไม่น่าได้ ใช่เราขุดบล็อกไม่ได้ ไม่มี crafting table เหรอแถวนี้น่าจะมีนะควรจะมี นะ ไม่มีเหรอ รู้สึกว่าเนี่ยมีใครอยู่ใกล้ๆมั้ย เมื่อกี้ความรู้สึกเดียวกันอีกแล้ว แต่เมื่อกี้ผมชนะนะแต่ว่า ทีนี้ผมรู้สึกว่าคนเมื่อกี้ อ่อนแล้วทุกคนก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะ ยกเว้นถ้าจะมีคนอ่อนกว่าจริง มีคนหยุดในนั้น ทีมกันหรือเปล่านั่นน่ะ ทีมกันแล้วหนีดีกว่า ในเต็นท์นี้ไม่มี crafting table หรอในแต่ละเต็นท์คุณจะมี crafting table นะ ทีมกันนะไม่แฟร์ ทีมกันเหรอเนี่ย ตายแน่ๆเลย โอกาสฮะ มี crafting table จริงๆวะเนี่ย อะไรวะ เป็นอะไรวะ ชีวิตรอดยังไงวะไม่มี crafting table แค่ต้องการแค่ crafting table แค่นั้น หายากไปกัน ผมรู้สึกว่าคนนั้นมันมาตามผมเพราะว่า3 minute ขออยู่ให้ได้3 minute ก็ยังดีอุ้ย คุณเห็นชื่อเหมือนที่ผมเห็นไหมเมื่อกี้ ผมเห็นชื่ออยู่ตรงนู้นเลย ผมยังไม่เห็นใครนะรอบๆผมเนี่ย อุ้ยผมกลัว ช่วยด้วยกอดผมหน่อยผมกลัวไม่กลัวเราเล่นผมโตแล้วผม12 ขวบแล้วผมยังเสียงเด็ก แต่ผมก็ยังรักแม่แม้ผมจะโตแค่ไหน หมกที่แปลกมากแต่ผมก็รักแม่จริงๆครับ <laughs> ไม่มีใครอยู่แถวนี้ใช่ไหม5กาเลต้าค่ะอ๋อมันมีเสียงพอคนฆ่าก็ตกใจนะว่ามีใครวางลาวาใส่หรือเปล่า เกมนี้ทำเสียงน่ากลัวจุง ถ้าไม่ขุดใบไม้แล้วมันไม่กลับแต่อย่างอื่นมันกลับหมดอ่ะ เช่นพอเราขุดไม้แต่ว่าใบไม้ขุดใบไม้ไม่กลับ X X X under X X Q by Shield Overpower นะครับ ผมไปชื่ออยู่ตรงนู้น ตัวนั้นหายไปไหนอู้ผมตกใจผมเงียบมากเลยเพราะผมตกใจผมกลัววันนี้ผมพยายามซ่อนนะไม่มีดาบไอรอนแต่ผมเดี๋ยวผมก็คราฟดาบเพชรได้แล้วถ้าผมฆ่า คุณได้ก็ดี เย้ #winning นะครับ 4-3 เสียดายจัง โอ้ย ค่ายนี่ไม่ได้สักทีมันแหลกมาก หยุดแลกให้มาให้หนูฆ่าซะ หยุดวิ่งไปวิ่งมาได้ไหม ไม่ผมกดโจมตีเขาไม่ได้อะผมลืมหยิบดาบเหล็กมาด้วยอย่างน้อย yes โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ชนะแล้วหนึ่งเกม yes โอเคโอเค เอาอีกสักเกมหนึ่งดีไหมอ่ะ ดีไหมวะ เอาอีกสักเกมดีกว่า ดูซิกลุ่มไหนที่น่าจะโอเคเอานี้ดีกว่า แบบนี้ดูท่าแหลกแย่เลยเนี่ย <coughs> Thunder XX Thunder XX Team The Dark Knight อีกแล้วเหรอ เดดพูลคนนี้ผมฆ่าไปฮะ แล้วก็ XX Thunder แล้วก็ไอ้ผู้ชายคนนั้นทำไมทุกคนที่ผมฆ่าไปมายืนรวมดูด้วยกันหมดเลยอะ ยกเว้น XX Thunder กับ N จานจานเจ้าคามีคนมาใหม่ป่ะโอ้โห ควานบอยไม่มี เฮ้ยควานบอยเป็น skin ผู้หญิงปะไอ้เป็นสไตล์ผู้หญิง เป็นรูปร่างผู้หญิงแต่ว่า skin สตีฟนึกได้อย่างไรเนี่ยควานบอยเอ้ย ด่าอะไรในแชทปะเนี่ย โหมีการขอทีมมันด้วยใครชื่อบราวส์วะ ฆ่ามันทิ้งเลย ฆ่ามันก่อนคนแรกเลยแล้วเจอ นะ งั้นเดี๋ยว คง ผมยังไม่อยากตัดต่อเยอะอ่ะนั้น อดทนรอหน่อยครับทุกคน เอ้าออกใครออกตาออกวะไอเด็ดพูไอดักไหน เซราโต ไฟสตาร์เตอร์100โอ้โห skin คุ้นๆจากโทซาเพราะว่ามีธนู เดี๋ยวบอกเขาก่อนนะครับเขาถามว่าใครเป็นยูทูบเบอร์ ผมก็เป็นยูทูบเบอร์นะ บอกเขาก่อนว่าผมกำลังอัดอยู่ ทำไมผมกด บอกเขาไม่ได้อะเนี่ยมันบอกว่า type of valid email ใส่ผมต้องล็อกอินมั้ง เดี๋ยวผมก็ล็อกอินทีหลังก็ได้ นี่แหละ ให้เขาเจอเองนะครับว่า เขาเป็นรู้ ทำไมขอทีมมันเยอะเลยเนี่ย เมื่อกี้ผมเล่นเดียวนะ ฮะพวกมันยาอ่อนเขาเล่นผมด่าเขาเลย อีก30 วินะ โอ๊ย ผมจะ หลังจากคลิปนี้ผมจะไปอาบน้ำนะ โอ้ยไออีกแล้ว ไม่คนเยอะนะเนี่ยอันเนี้ย5 4 3 2 1วิ่ง30 วิหรอจะทันไหมวะ ฮะผมเดินไม่ได้อ่ะ เป็นไรวะ ผมโกรธละได้ เกมนี้หาเรื่องใช่ไหมไม่อยากให้ผมชนะใช่ไหมได้ ผมออกจากเซิร์ฟเวอร์ผม ไอ้นี่หมดเลยได้นะ ผมเป็นยูทูบเบอร์นะ ผมเป็นสามารถเป็นแอดมินได้ผม อุ้ย ตาย น้องผมไม่ได้แล้ว อุ้ย เอ๊ะ no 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 ทีมทีม โอ้ย ตายก่อนอีกแล้ววีก็เกลียดเลย เดี๋ยวผมรีวิวเซิร์ฟนี้ที่เหลือ เดี๋ยวผมหยุดวิดีโอเนี่ยครับ ขอโทษด้วยเพราะว่าวิดีโอนี้มันก็ยาวมาระดับหนึ่งแล้วเซิร์ฟเวอร์นี้ชื่อ Lifeboat นะ ถ้าคุณอยากได้ IP เซิร์ฟเวอร์นี้นะ อุ้ย เขาชอบ skin ผมอันเนี้ย ขอบคุณมากนี่ ถ้าคุณอยากได้อยากเล่นกับผม เดี๋ยวผมจะพยายามมาเล่นให้บ่อยที่สุดนะครับ ต้องกดไลค์และ subscribe นะ เพราะเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์เซิร์ฟเวอร์ใน description นะ ส่วนนี่ก็คือเว็บไซต์ของเขา Twitter ไป Twitter เขาได้ แล้วมี Android หรือว่า iOS app ด้วยครับ เราสามารถไปโหลดแอปเขาเพื่อเป็น VIP นะก็แจ๋วแต่ผมยังไม่ทำแต่ผมกะจะทำอยู่นะครับ SG VIP เนี่ย ถ้าได้ VIP ปุ๊บก็จะได้ของตอนเริ่มต้นครับ แต่ตอนนี้ปรากฏว่า Samsung Minecraft คงขายไม่ได้แล้วนะครับ เอ้า ผมยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ Android คงขายไม่ได้แล้ว Minecraft เพราะว่ามันมีลิงก์ดาวน์โหลดกันหมดแล้วไม่อยู่ดีผมโดนลากมาเนี่ย โอเคนะวิดีโอนี้จบเพียงแค่นี้ครับ ขอโทษด้วยนะครับ ผมกะเล็งไว้ว่า 20 นาที ถ้ามันไม่ใช่ 20 นาทีขอโทษด้วยครับ แล้วว่า โอ้ผมบักหน้าเลย แล้วเดี๋ยว เจอกันในวิดีโอหน้า บ๊ายบาย